สบายดีพี่น้องเนาะเมื่อทุกคนพี่สบายดีอ่ะพี่น้องทั้งฝั่งลาวแล้วก็พี่น้องทั้งฝั่งไทยน้ำน้องมื้อนี้สาวจันกะอ่าบ่ได้เฮ็ดงานเนาะพี่น้องหยุดงานแล้วก็พากันมาใส่เบ็ดมาตึกสะดุ้งแล้วก็มากินข้าวปลากันเนาะพี่น้องเนาะสาวจันบ่ได้อยู่ลาวเด้อพี่น้องสาวจันอยู่ที่ประเทศไทยเนาะเฮ็ดงานอยู่ที่อยุธยาเนาะมื้อนี้ก็มากับอ่า กับป้าแล้วก็ ร้านหน่อยมากินข้าวปลากันพี่น้อง ล่มกับสีแห้งเนี่ยเนาะเสียงอาจจะดังกับสาวจันกับขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะในไลน์นำเด้อ มากินข้าวเด้อพี่น้องแซ่บๆสบายดีเนี่ยแม่ล่ะ
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีเนี่ยน่ะ
สบายดีโอ้ยร้านหน่อยเป่าๆข่อย มาตึกสะดุ้งพี่น้อง มากินข้าวปลาเลยมื้อนี้ สะดุ้งกะยิบมุ้ง ยิบมุ้งมุ้งมุ้งนอนเนี่ยสีสีบัวสีบัวสีชมพูเนาะ มาตึกสะดุ้งทางหลังอ่า ทางหลัง ทางหลังข่อยกะสิเป็นคลองคลองน้ำพี่น้อง ป้าผู้บ่าวที่ผ่าน ผู้บ่าวสองคน ที่เขาเด้อผู้บ่าว <laughs> อันนี้ก็ เป็นคลองนะพี่น้องมื้อนั้นน่ะที่ว่าสาวจันมาจับหอยหั่นเนาะก็มามาจับอยู่คลองนี่เนาะพี่น้องเนาะมาจับหอยแล้วก็มื้อยังเขียดอ่ายังเขียดเนาะมาไต่เขียด อยู่ในคันนี่แหละลมแห้งเด้อพี่น้องเนาะ
พามาอีหยัง
เนาะพี่น้องเนี่ยกับข้าวเฮา ของกินเนาะเฮาก็มีแหนม
อืมแหนมแล้วก็มีหนึ่งปาก
แล้วก็ หนึ่งปลาแจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกพี่น้อง กินจะได้เปล่าๆแล้วก็มีลูกชิ้นทอดเนาะทอดทอดลูกชิ้นทอดอ่าให้ร้านหน่อยเพิ่นอ่ะ ไอ้ไหมล่ะ มัมมัม ครับขอบคุณครับก่อนครับ
ครับก่อน
กินข้าวกินข้าวเด้อพี่น้องครับแซ่บๆมากินข้าวปลากัน
มานี่ มานั่งพี่ดูมา
กินข้าวเหนียวหนึ่งปลาแจ่วปลาแดกแล้วก็ทอดแหนม
ละ มานั่งกับแม่มา
มีหมักต้องกะปิน้ำพี่น้องก็ไว้มากินสมเนาะแล้วก็แจ่วปลาแดกอันนี้เลยนี่ นี่แจ่วปลาแดก
อ้าว
เนาะพี่น้องโอ้แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องมา
มากับป้าร้านน้อย
ข้าวเที่ยงเด้อมื้อนี้ที่ข้าวเที่ยงมื้อนี้
ข้าวเพนเนาะข้าวเพนสะดุ้งเฮา
จะมึง
สะดุ้งนี่ก็คลองกินก่อนกินก่อนป่ะ
กินแล้วเว้ยลงมือแล้วนี่หิวแล้วเลยนี่เก็บ
นี่ คลอง แล้วก็ อันนี้ก็ สิเป็นทงหน้าแล้วก็มองมองอ่าสาวจันผักของสาวอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะ มองไออันทางน้ำขาวๆพุ่นเนาะ เห็นพากันย่างมาย่างมาตามตามตามคันนาเนาะตอนแรกว่าสิไปไปนอนอยู่เที่ยงหน้าเพิ่นเลยแต่ว่าเจ้าของนาเพิ่นมาก็เลยมานั่งกันอยู่ในห่มใหม่ มากินข้าวกันพี่น้องบัดนี้
อืม แม่แม่
อ้ำอ้ำ
อามัม
อ้ำแซ่บบ่กินข้าวปลาแซ่บบ่
แซ่บบ่แซ่บ
โอ้หนาหนา
แซ่บครับ
<laughs> คือสิแซ่บอีหลีเนาะ
แซ่บครับแบบ ใบไม้ อืม รถมาแล้ว
บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเลย
อืม ที่ลง
กินฮอดบ้านเนาะ
มันกาดี นอนเป็นมือทำมาเออเนาะ กูถึงว่ามาแต่เช้า แต่แล้วจะไม่ได้
คุณบ่าวไม่แล้วบ่
เจ้าของหน้า มาแต่ซ้าย
บ่าว
วันนี้มาตาถามห้องแล้วจ้ะ นั่นมั้ง
บรรยากาศรอบข้าง กินข้าวข้างถนนพี่น้อง นั่งกับขี้ดินเลยง่ายๆสบาย ตามสไตล์ของข่อยแหละ
โอ้ย บ้านเราแห้งครับก็
ไปแล้ว เออบ๊ายบาย เกือบเจ้าหนนะมันสิเข้าถวยกับข้าวข่อยแหละ อืม อ้ำอ้ำอ้ำ
ไก่โหหรือ
อ้ำเก่งหลายชมเชยหน่อยเออแป๊ะแป๊ะแป๊ะตบมือตบมือเก่งหลาย อืม
โอเคไหม
มันคือ มันมักเหาะ
โอเคอย่างนี้เหรอ โอเคหน่อยสิ
กินหน่อยใหญ่ไม่ไหวเด้อ อย่าขี้ข้าน
ครับลูก
ครับผม อืม กินข้าวแล้วเฮ็ดหยังบัดนี้ไปตึกสะดุ้งเนาะ ไปหาปลาเนาะเก็บหอยเนาะ
ครับ
ลงคลองเลยผมคลองผมไป
ครับจิลูก
ขี้ต้มเพียงเอวได้ได้พี่น้องเอ้ย
น้ำ น้ำด้วยหน่อย เขาจะเอาน้ำเขานะ
มื้อนี้น้ำก็บ่หลายคือมื้อนั้นเนาะเพราะว่าน้ำมันบกเพราะว่าเพิ่นจูบน้ำ
เขานะ
อมน้ำเข้าหน้าเพิ่นน่ะ
เอาเลยเอาของเขาเนี่ยเอา เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอุ้ยเนื้อเยอะเลย
อย่าเล่นขี้ดิน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะปิวมันจะปิวลูกมันจะปิวใส่เขาเอา อีพ่อ โอ้ยแหน่ ดวงแล้วนะ
ขอจะไปถ่ายมุมใกล้เด้อบัดนี้
ไปหรือมั้ง ไปหรือ
มุนนะ
โดดโดดบอก
อยู่นี่แหละป่ะ
ไหน
อืมนั่งกินขอจะถ่ายมุมใกล้ไปเลย
มาน้าบอก
อยู่หันแล้ว ครับ
บาท นั่งจะรับกับเจ็บหัวเข่ามือ
อืม
ไปแล้ว ไปไปแล้ว
นั่งกินข้างต้นไม้พี่น้องกินข้าว อันนี้ก็เป็นถนน <laughs> ถนนเนาะ อ่า เป็นหนทางนี่แหละทางทางเพิ่นเที่ยวไปนาเนาะพี่น้อง
อย่าให้มันจะกัด
นั่งกินข้าว
เอาเนี้ยไม่ต้องเล่นไม้ มานั่งนี่ค่ะ นั่งใกล้ๆแม่
ห้องเช่าอยู่พุ่นเนาะพี่น้องพูนพุ่น
ใกล้ที่เรา ก็เจ็บขาคุณ
เด้อดาเบาๆ
เอาเอาตรงนี้เอาโอ้ยมันอันต้มผัดผมไม่ไหวเด้อ ต้มผัดผม มันกูนั่งเจ็บเข่าในห้องนั่ง อ่ะเด็กคนก็จะย่างมาด้วย จะจับเด็กน้อยแล้วนะ อันนี้เดินมาแล้วนะ จับเด็กเลยแล้วนะ เอากูจะเพิ่งดู กินแล้ว
ไม่ใช่นะ น้ำ
น้ำ ลุก โอ้ยว่าฉันจะไปไปก็ ไปแล้วพี่น้องไปดูเลย ไปเลย ไปคิวสามตัวสามตัว สามตัวพี่น้อง ไปไปไปสามตัว อืมนั่น อืมสามตัวนั่น แม่
มันอยู่แป๊บเดียวไม่ ตมเอ้ย มันมันหน้าไหม้ก็นะเอาออกไงเนี่ย มัน
มันบอกเกี่ยวหรอกมันไป มันใหญ่ก็ยังมันใหญ่เออไป พ่อพ่อมันจะดึงมาบ่ได้
เอาออกนี่ใหม่ตัวนี้มันเกาะ
มันคุณนี่แห้งง่ายกว่า
ไม่ได้เอาเขามาห่อยใส่
อืม
เดียว นั่นก็มีหมดเลย เอามาเอา เอาเขากันพี่น้อง
เตี้ย นานี่เป็นแยงเนาะ เพื่อทางกันยากเลย
ได้ซีโต้นะพี่น้อง นี่มาเข้าอีกแล้วนี่
เอาอีก
ได้อีซี่ฮาโต้พี่น้องเอ้ย
มันแห้งเขาดีแล้วบางทีมันจังไรมันก็ตื่นอยู่แล้วหินเอาก้อนหินใส่ไป
สิพ่อก็อีบ่ได้พี่น้อง
อยู่นี่เด้ มันมีเนี่ยท่วงเนาะ
บ่คมจางว่ามันจะไปจม
โอ้อยู่ซ้ายก็ ต้องเหยียบอะไรต้นน้ำเขาจะเอาขึ้นหน้าว่างมันดี
คนบ่มาต้องใส่สะดุ้งแล้วแหละ ยกยก มาละ
นี่ ยังละ นี่พี่น้อง นี่ทั้งนี้เด้อ
ใช่
ใส่ได้ปลาดีเดียวเดียวกี่
ล่ะ ตาลาอีเล็ก
ปลาดี นี่
พี่น้องเอ้ยได้บาดละโต
มันออกซ้ำมันมีประโยชน์ยังดอก
เอามากระทางมาเฝ้า มาหน่อยอะ จับได้ปะ
ไป
ฮะ
เห็นปะ ง่ายที่
ไป
ไปนี่ก่อนบ่นี่
เออเออทำอะไรกันไป
นี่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 
แล้วไปเหยียบมึงนำได้มันจังบุลมลมที่ต้องเลย
จังซี่พี่น้องเอ้ยลมมันหนักเนาะมันหนักแล้วก็ลมพัดบ่ได้ซ้ำปลาก็ได้ปลาคอตัวเดียวกับไอ้ปลาซิวสี่หาโตหนึ่งบ่ได้สิพากันเมื่อเลยมันแดดเนาะมันก็สิค่ำเลยถ้ามาตอนกลางคืนน่ะคือว่าหลายๆไปมามื้อนี้ค่ะเขาจูบน้ำเขาหน้าน้ำมันบกขี้ต้มเพียงหัวเข่าพี่น้องเอ้ยลงบ่ได้มันลมเนาะมันเป็นขี้เลนมันลมมันลงบ่ได้เมื่อพี่น้องกะคลิปนี้กะสิลาพี่น้องเลยกะสิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเซ่ลมพัด <laughs> มันหนักอ้ายเมื่อกลับห้องเฮาไปเมืองปลาน้ำร้านหน่อยไปเมืองปลาซิวซิวกับปลาขอถือของเด้อมามาพี่น้องเพิ่นเอาให้พี่น้องเพิ่นเมืองปลาเมืองปลาเปล่าเอาปลาให้พี่น้องเพิ่นเมืองเลยโอ้ไปบ๊ายบายลูกปลาเป้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะผลทิวน้ำแห้งจบไปเนาะพี่น้องเนาะกับคลิปนี้กะพากันมาออกกำลังกายเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องกินฮอดบ้านเนาะพากันมาเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวปลา
ไป
ลมแห้งเนาะค่ะขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อกะสำหรับมื้อนี้กะขอบอกขอบใจกะสสบายดีแล้วกะฝากกดไลค์กดแชร์เด้อบ๊ายบาย
ก็จับบ่าตัวเองที่ล่ะ
เออย่างย่างโอ้ร้านหน่อยเพิ่นถือเบ็ดเมื่อในปลาคอตัวเดียวพี่น้อง อันนี้ตอน
มีเลยตะเปาสิดุร้อนเปล่าเป็นหมวก
เฮ้ยอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
นี่ไงอะไรอีกเลย โอ้นกตายโอ้
ไปห้ามจับ
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย